ขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาระ วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห
เลนะโภคสัมปทาน สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส พุทโธ เวชชาจารณสัมปันโนสุขารัมมนา ระวะธรรมาคัมมตาตุเตชยมังคลานินาราคิเรตัสสะ วุตันตังคริเมฆลางุติตา ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนอิชิตังบัติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉโต ภาวะ ภิวาทนาสี
ขอบพระคุณเทศบาลเมืองบุรีรัมย์อนุเคราะห์เต็นท์พิธีที่ตั้งอาสน์สงฆ์สนับสนุนน้ำดื่มและการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนชาวเมืองบุรีรัมย์ได้รับทราบข่าวการจัดงานพิธีในครั้งนี้กราบขอบพระคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์สำหรับเก้าอี้หมู่รวมในเต็นท์ประกอบพิธีกราบขอบพระคุณ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก และกองพันทหารราบที่ สี่ กรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม อนุเคราะห์กำลังพลในการจัด ในการลำเลียงภัตตาหารอาหารบิณฑบาตกราบขอบพระคุณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองบุรีรัมย์สำหรับการผูกผ้าระบายประดับเต็นท์พิธีกราบขอบพระคุณที่ทำการปกครองจังหวัดบุรีรัมย์กลุ่มงานความมั่นคงได้ประสานงานจัดเตรียมรถเข็น อาหารบิณฑบาตจากบริษัท บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์พร้อมกับจัดเจ้าหน้าที่อส ช่วยในการจัดงานพิธีในครั้งนี้กราบขอบพระคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่ง บุรีรัมย์ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่งและสำนักงานลูกเสือจังหวัดบุรีรัมย์ได้จัด กำลังลูกเสือหนึ่งกองช่วยในงานพิธีกราบขอบพระคุณอำเภอเมืองบุรีรัมย์ในการประชาสัมพันธ์เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนประสานงานอปทในพื้นที่นะครับและก็การจัดเตรียมความสะอาดของบริเวณสถานที่จัดพิธีกราบขอบพระคุณสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพร้อมทั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยรถพยาบาลดูแลด้านสุขภาพให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนผู้เข้าร่วมพิธีกราบขอบพระคุณทุกหน่วยงานครับ